หลังนี้คืออีกหลังหนึ่งที่กำลังตกแต่งนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงข้ามบ้านหลังที่ หลังนี้คือโอนแล้ว แล้วก็ หลังนี้กำลังจะโอนค่ะ จะพาเข้าไปชมข้างในดูนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นลายกระเบื้องที่คุ้นเคยกันนะคะ ก็คือ เป็นลายหินอ่อนค่ะ เป็นสีเดียวกับกำแพง เป็นก็คือสีขาวก็จะทำให้บ้านดูโปร่งมากเลยค่ะ แบ่งเป็นสองส่วนเช่นเดิมนะคะ ก็คือมีประตูสองด้าน สามารถเข้าได้ทั้งสองด้านค่ะ เป็นทรงเดียวกันกับที่ให้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีห้องน้ำชั้นล่างนะคะ หนึ่งห้อง แล้วก็มีห้องครัวค่ะ แต่จะอยู่คนละฝั่งนะคะ อันนี้ ยังมีฝุ่นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงระหว่างตกแต่งพามาชมกันค่ะ ลายกระเบื้องค่ะ ซิงค์เคาน์เตอร์ครัวใหม่นี่คือเราก่อขึ้นมาเองนะคะ พอขึ้นมาชั้นบนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ เช่นเดิมค่ะ กับเบื้องลายหินอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนห้องต่อไปจะเป็น master bedroom ก็จะมีระเบียงอยู่ข้างนอกนะคะ ห้องก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะอันนี้ ระเบื้องตรงนี้ ช่างยังไม่ได้ก่อขึ้นนะคะ ก็เลยยัง เรายังไม่ไปเหยียบดีกว่านะคะ <laughs> เหลือโครงหลังคาค่ะ ก็คือต่อหลังคามา แล้วก็ทำโค้งเว้าตรงระเบียง นี่ค่ะ พื้นที่ก็จะมีพื้นที่ประมาณหนึ่งเลยค่ะ ในการใช้สอย ต่อไปไปชมห้องน้ำกันนะคะว่าห้องน้ำ หลังนี้จะเป็นยังไงค่ะ ลายที่คุ้นเคยค่ะ จากบ้านมือสองบายไพวัน ก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะ กระเบื้องชนฝ้าทำความสะอาดง่ายค่ะแบบนี้ ห้องน้ำใหญ่พอสมควรเลยค่ะ มาชมห้อง นอนสุดท้ายกันนะคะ จะอยู่ทางด้านหลังติดห้องน้ำค่ะ